ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้ทำการเปลี่ยนเจ้าลำโพงนะครับผมชุดหน้ากับชุดหลังนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่ผมจะเน้นว่าไฮไลท์ตรงนี้นะครับเนื่องจากลูกค้าท่านนี้นะครับอยากได้เสียงเบสแน่นๆนุ่มๆลึกๆนะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับคัดสรรในสิ่งดีกับลูกค้านะครับและลูกค้านะครับเจาะจงด้วยนะครับว่าต้องเป็นเจ้า sub ที่หลุมยางอะไหล่ของยี่ห้อ Caribass นะครับตรงนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound ได้ทำการติดตั้ง sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับให้กับรถ HONDA HRV นะครับเราพูดถึงเจ้า sub ตัวนี้นะครับที่ให้ dB สูงสุดนะครับเป็นตู้เว้นหรือว่า port เปิดก็ดี นะครับเป็นของ Caribass ตัวนี้แหละครับรุ่น SQ 500 เห็นไหมครับชื่อก็บอกแล้วว่า SQ ฟังสไตล์ SQ แน่นๆนุ่มๆลึกๆเจ้าเสียงเบสนะครับไม่ล้นมาทับเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมและที่สำคัญนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับได้ทำการนะครับเปลี่ยนจอหรือเปลี่ยน front ใหม่ นะครับตรงนี้นะครับเป็นของ Pioneer นะครับรุ่น DMH Z6350BT นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าการที่เรานะครับเปลี่ยน front แล้วไม่ว่าเราจะเล่นแอปต่างๆนะครับหรือว่าการเข้าเบราว์เซอร์ของเขาการ touch screen จะไวขนาดไหน นะครับและที่สำคัญครับการเดินทางเนี่ยพวก Apple CarPlay แผนที่ Android Auto สำคัญนะครับเดี๋ยวตามมาชมเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาชมวิธีการเล่นหน้าจอตรงนี้นะครับหรือว่าการเข้าแอปต่างๆอันดับแรกนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งจอใหม่นะครับการเก็บงานสวยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ DMH Z6350 BT นะครับของค่าย Pioneer นะครับอันดับแรกนะครับผมได้ทำการนะครับใช้สมาร์ทโฟนนะฮะตรงนี้นะครับเป็นระบบ iOS ใช้เป็น Android ก็ได้ นะครับตรงนี้ผมใช้เป็น iOS เพื่อมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง นะครับเกี่ยวกับการต่อพวก Apple CarPlay เนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับผมได้เชื่อมต่อบลูทูธ นะครับผมถ้าเราได้เชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับผมอันดับแรกปุ๊บเขาจะขึ้นมาเป็น Apple CarPlay นะครับเพื่อการดูแผนที่ นะครับให้เราไปที่สมาร์ทโฟนนะครับตรงนี้นะครับเข้าไปเปิด ให้เปิด CarPlay นะครับตรงนี้ได้เชื่อมต่อแล้วเรากดเข้าไปเห็นนะแผนที่ต่างๆนะครับ เราดูแผนที่ด้วยหรือว่าเราฟังเพลงไปด้วยนะครับทำงานพร้อมกันนะครับตรงนี้รองรับอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจุ๊บก็ดีนะ Spotify ตรงนี้แหละครับแผนที่ นะครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับเรากดตรงนี้นะครับ สั่งงานด้วยเสียง ไปเซ็นทรัลเวสเกต นะเห็นไหมครับใบเดียวเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
Wow.
เริ่มต้น ท่านผู้ชมครับเราพูดถึงนะครับ เจ้า front ตัวนี้นะครับเล่นง่ายนิดเดียวนะครับผมไม่ซับซ้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆนะครับหรือว่าการ touch screen ก็ดีนะครับไวเดียวนะครับ กลับเป็นหน้าจอหลักนะ ตรงนี้ touch screen ก็ดีเรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธก็มีนะครับหรือว่าฟังเป็นวิทยุ นะครับหรือว่า USB นะเรามีให้เลือกต่างๆนะครับค่อนข้างครบทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้า นะครับผมตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่า เราได้ปล่อย Wi-Fi เข้าไปนะครับหรือว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับให้กับเจ้าเครื่อง Pioneer ตัวนี้นะครับและทำการเชื่อมต่อบลูทูธเพื่ออะไรครับเพื่อต้องการดู YouTube หรือว่าการโหลดเบราว์เซอร์แอปต่างๆเข้าที่เบราว์เซอร์หน้าจออันดับแรกนะครับเราต้องโหลดแอปนะครับ Car AV Exit นะครับเดี๋ยวตามมาชมช่วงต่อไปเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับได้นำเทคนิคนะครับการสร้างมิติ และเป็นเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ ก็ได้รับการตอบรับนะครับจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากด้วยหลักการและประสบการณ์จากทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับการติดตั้งนะครับ sub ที่หลุมยางอะไหล่ที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เราติดตั้งให้กับรถ HONDA HRV ตัวนี้กันนะครับตามมาชมนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก่อนติดตั้ง sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับ ทางทีมงานนะครับได้ปูพื้นฐานนะครับผมตรงนี้ก็คือใช้แผ่น damp ของยี่ห้อแคริเบตที่ทนความร้อนได้สูงยืดหยุ่นตัวได้ดีน้ำหนักเบานะครับทำการ damp บริเวณรอบๆหลุมยางอะไหล่นะครับหรือการซับเสียง เห็นไหมครับการซับเสียงดีเยี่ยมเลยนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าเจาะจงนะครับเลือก sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเป็นของยี่ห้อแคริเบตนะครับรุ่น XQ 500 เห็นไหมครับชื่อรุ่นก็บอกแล้วว่าสไตล์ SQ เบสที่นุ่มๆแน่นๆอมด้วยความลึกนะครับ เสียงตัวนี้นะครับค่อนข้างเป็นธรรมชาติทีเดียวกับเจ้าลำโพง MidRange ผสมผสานนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทดสอบมิติและเสียงในรถ HONDA HRV ตัวนี้กันเลยนะครับตามมาฟังเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ผมนะครับเล่นหน้าจอตรงนี้ DMH Z6350 BT นะครับให้เพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับตอบโจทย์ทีเดียวนะครับกับการเล่นหน้าจอตรงนี้ นะครับ และนับจากนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทดสอบมิติและเสียงพร้อมผมนะครับ ลองสังเกตดีๆนะครับเจ้า sub ที่หลุมยางอะไหล่ทำหน้าที่ของเขานะครับเบสแน่นๆนุ่มๆลึกๆเบสลอยจนไม่กบชุดหน้าเจ้าลำโพง MidRange นะครับรายละเอียดห้องดนตรีตรงนี้ในห้องผู้โดยสารชัดเจนทีเดียวนะครับตามมาฟังเลยนะครับ เรามาทดสอบมิติและมิติเสียงกันเลยนะครับ
I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going through. When it comes to love, there's no easy answer. Only you can say what you're gonna do. I heard you on the phone. You took his number, said you were alone, but you'd call him soon. Isn't he the guy who left you crying? Isn't he the one who made you blue? When you remember those nights in his arms.
ครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่เพื่อนสมาชิกได้ฟังพร้อมผมใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าในห้องผู้โดยสารนะครับ เสียงเบสแน่นๆนุ่มๆลึกๆนะครับ เบสลอยนะครับ ผสมผสานกับเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับ รายละเอียดนะครับ ชัดเจนทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น front ก็ดีการนำสัญญาณ front เห็นไหมครับ เวลาเรามาได้เสียงลำโพงเสียงกว้างทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆ เหมือนเจ้าของที่นำรถ HONDA HRV ตัวนี้นะครับ มาที่ร้าน OverhronSound และเพื่อจะมีทีมงานนะครับ ติดตั้งงานดีๆแบบนี้นะครับ ให้กับท่านนะครับ ช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ